สามารถมองเห็นบันไดสวรรค์อย่างชัดเจน และวันนี้เองเป็นวันที่การกระทำกรรมของสัตว์นรกทั้งหลายก็จะหยุดชะงักลงทำให้คนเรานั้นมองเห็นซึ่งเทวดา
ทันตุสัมภโลโค วินาศตุมาเตภวันวัน อโย สุขีทีกายุ ภวะอภิวาทนาสีลิ ตังวุตาปจายโนจัต โลธรรมาวันตัน อายุวันโน สุขัง ภา ลัง เจริญเจริญเด้อ
ยามหนูหิวก็มี อาหารมีกล้วยหอมหวานให้กินมากมายพ่อแม่
ปืนไหนมาคำซอยสู้ ไงแน่คือไงล็อกพรรษา แรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด อ่าเชิญตาประกำชวดประกำอืมคุณพระคุณเจ้าทุกองค์ทุกรูปทุกนามล็อกพรรษาไงแน่ เออตั้งฤดูกาลเด้อล็อกพรรษาเปิดมุดเปิดมัดเปิดแสงสว่างเปิดหนทางอันก่อนอันเจ้าครบนะล็อกพรรษาครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกรูปทุกนาม อ่ะต่อจีในมันปอล็อกพรรษายองท่านทุกกล่าวล็อกพรรษาเราเลยเอ่อตั้งนะโมพระพนอไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตาประกำตรวจประกำทุกองค์ทุกรูปทุกนามคุณพระคุณเจ้า สละเอราวัณกันในหลักพรรษาเด้อ <coughs> ขอเชิญ ว่าตามสังคำพันเต
สังฆัม ภันเต
ปวาปวาสังคำพันเตปวา เรมปวาเรมิ มันจะเอาแทงมันเป็นแต่ว่าขัดเดียว สังคำพันเตปวาเรมิ ทิเตนวา สุเตนวา ปริสังขยวา วัทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปัง อุปทายะ ปฏิกริสามิ ทุติยัมปิทิเตนวา สุเตนวา ปริสังขยวา วัทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปังเหมือนดอกบัว ขอยกมือหัว บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน เออจุดทางล้อยังบ่จุดทางล้อบ่จุดแสงปัดบ่เรื่องเองนะ เออ
ไม่ที่จริงตั้งเป็นสองแถวได้นะ อ้าว ใส่ซ้ายใส่ขวาใส่ซ้ายใส่ขวาตั้งเป็นสองแถวอ่ะ
ยี่สิงเออยี่สิง
สร้างแถวหนึ่งคนแถวหนึ่งก็ได้
สบาดตั้งยี่สิง
จะสร้างความสุข ดาวมงคล
มีทายกสิงลามียกบะปริงเส มีทายกสิง เบอเด้อผู้ใหญ่เอ้ยมองจะเบอปริงสบาดสำนักนังเด้อว่า
พี่ป้านาอาไม่เคยขาดสาย ดาวมงคลไม่เคยใจร้ายทำให้ผ่อนคลายแม่ยิ้มทุกวัน
ฮัลโหล อ่าคิดไปไปบุญจัดอ่าอลังการทั่วไป อ่ากมอแน่ปีนี้อ่าสถานการณ์บ้านเมือง ไอ้มักเจ้าไอ้มักตลอดก็เลยคิดไปนุกมอมเราไปไอ้ สงสัยจัดบีบืนจงไอ้มา ก็เลยบีบืนจัดเตรียมการอลังการก็เลยพอดีสุเสประเพณี ก็ไปทอดทิ้งประเพณี เออก็จูว่าตนประเพณีสุเสเคยว่า เออก็ก็ อ่าประเพณีเก่าแก่ อ่าตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะไปตักบาตรเทโวออกพรรษาเออเพื่อเป็นการขอพร เออจากคุณพระคุณเจ้าสมัยพระพุทธเจ้านะออกพรรษาเนาะก็จี เทพโปรด พระมารดา ก็บุญทำบุญตักบาตรเทโว ท่าน
ปัจจัยน้ำของแห่งน้ำ
มหาโชคท่านมหาโชคอยู่ไหนนอบ้านนี้หน่อยนะ
พระอาจารย์ยังไม่ทันหมด
ท่านมหาโชค
เหลืออีกของแห่ง
อำนวยการตักบาตรมาบรรยายเรื่อง ตักบาตรเทโวโรหณสูตรให้ญาติพี่น้องได้ รับฟังหน่อยท่านมหาโชค อาเชิญท่านมหาโชคอ่าตอนนี้ พระพุทธเจ้ามาโปรดธิดามารดาอ่าเป็น เรื่องราว บรมโบราณ เกี่ยวกับพุทธศาสนา
ย่ามได้แล้ว
อ่ะก็เชิญ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ใส่เลยใส่เลย ใส่บาตร
เออเป็นอนุรักษ์เป็นการอนุรักษ์ประเพณีเอาไว้ให้ลูกให้หลานทำดีไว้เพื่อลูกทำถูกไว้เพื่อหลาน ให้ลูกให้หลานได้เห็นตัวอย่างเยี่ยงอย่าง อ่ะ ฮัลโหล เชิญท่านมหาโชคอ่ะบรรยายธรรมะให้ฟังหน่อย
สุโขปุญญสะปุจจโย การสั่งสมบุญนำสุข วันนี้ตรงกับวัน
ยัง
แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันที่ สาธุชนพุทธศาสนิกชน สาธุชนพุทธ ชนทั้งหลาย ต่างก็มี ข้าวต้มขนมนมเนยข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะมาร่วม ทำบุญมหากุศลครั้งใหญ่ให้กับตัวตนเอง เพราะว่าวันนี้ นั้นเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จ เสด็จลงจากชั้น ดาวดึงส์สวรรค์หลังจากไปโปรดพุทธ หลังจากไปโปรดพุทธมารดาถึงสามเดือนเต็ม และวันนี้เองไม่ว่าจะอินทร์พรหมยมยักษ์โดยมีท้าวมหาพรหม และก็พระอินทร์ต่างก็เนรมิตบันไดสวรรค์ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เหลืออีกองค์หนึ่ง
โดยข้างขวานั้นจะเป็นบันไดพลอยบันไดเพชรส่วนข้างซ้ายของพระองค์นั้นก็จะเป็นบันไดทองส่วนตรงกลางนั้นก็จะเป็นวัดบันไดเงินฉะนั้นด้วยพุทธานุภาพวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงอธิ ทรงอธิษฐานให้กับ เราศาสนิกชนที่รอรับ การเสด็จมาจากของพระพุทธเจ้า ที่มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นสามารถมองเห็นบันไดสวรรค์อย่างชัดเจนและวันนี้เองเป็นวันที่การกระทำกรรมของสัตว์นรกทั้งหลายก็จะหยุดชะงักลงทำให้คนเรานั้นมองเห็นซึ่งเทวดาทำให้มนุษย์เรานั้นมองเห็นซึ่งพระพรหมฉะนั้นบันไดสวรรค์อีกส่วนข้างบนคือจะเกี่ยวอยู่ที่ยอดเมรุ นิมนต์พระคุณเจ้าอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าศรัทธาญาติโยมได้มีจิตเป็นไทย
ผู้เดองค์
ได้มีจิตไทยเป็นไทยใจศรัทธานำข้าวต่อขนมนมเนยมาเตรียมอย่างมากจำนวนก็นิมนต์รับศรัทธาอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเป็นวันนี้ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวันเปิดโชคเปิดดวง คนเราสามารถมองมองเห็นซึ่งสัตว์เดรัจฉานที่อนุโมทนาใส่ซองมองเห็นซึ่งกับสัตว์เปรต ที่หมดจากความ เมืองสังกัสสนครฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายตั้งจิตให้เป็นกุศลตั้งจิตให้เป็นมหากุศลและก็ก่อนที่จะนำไทยธรรมไทยทานร่วมใส่บาตรกับพระคุณเจ้าที่อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจว่าขอโชคลาภวาสนา เปิดดวงเปิดชะตาในวันนี้เสมือนเรามองเห็นเหล่าเทวดาเหล่าอินทร์พรหมยงยักษ์ที่เดินมาจากสวรรค์เพราะว่าปกติแล้วเราไม่สามารถที่จะมองด้วยตาเนื้อได้เลยแต่เนื่องจากวันเทโวโรหณะคำว่าและผู้คนในสมัยพุทธกาลนั้นก็มีความปลาบปลื้มปิติยินดีว่าครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเราได้เสียสละข้าว ต่อขนมนมเนยเลยสมัยก่อนนั้นเขาจะมีข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัดหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากหรือข้าวต้มมัดนั้นยื่นออกลงไป อาติปาฏิหาริย์ที่ ข้าวจตุปัจจัยออกหลุดออกจากมือก็ลอยไปใส่บาตรพระพุทธเจ้าโดยปริยายทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสประสาทะญาติโยมได้เห็นได้ทัศนาอย่างนั้นเกิดความปลื้มปิติในผลทานว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้ามีความอัตคัดขัดสนก็ขอผลบุญผลกุศล ไปขอให้พ้นจากความทุกข์ยากความลำบากขัดสนต่างๆขอให้พ้นจากความอุปสรรคพยานอันตรายต่างๆขอให้พ้นจากการดำเนินชีวิตที่มีแต่อุปสรรคหลังจากญาติโยมได้ร่วมสักใส่บาตรเสร็จแล้วเจริญพรได้รอรับพรจากหลวงพ่ออีกต่อไปอีกรอบหนึ่งขอเจริญพรอย่าเพิ่งกลับเนาะ ครับ
ถ่ายให้ มารับพรมาใกล้ๆช้างขยับมาใกล้ๆอย่าให้ขาดตอน ตั้มขยับช้างมาใกล้ อย่ามาใกล้กัน อย่ามาใกล้กันให้พร นอนลงก็ได้มารับพรลูกหลานเราทำความดีนี้เอาไว้โยม ความคิดใดเกิดจากคนของคนในชุมชน มันจะสง่างาม ยกตัวอย่าง บ้านที่มานเขาตักบาตรบนหลังช้างหลังสุรินทร์นะ แต่เข้าสู่ระดับโลกได้ เพราะว่าผู้นำเขาคิดเองทำเอง บวกกับความสามัคคีของพี่น้องชาวช้างบ้านที่มานคนเงิน ในบ้านเรานั้นยังไม่มีคนคิดก็เลยพวกคิดให้ก็ ลำบากนิดนึง อ่าต่อไปมันจะเป็นเองเลยทุกอย่างหลวงพ่อท่านพวกเราทุกคนไม่ทำให้ใครดอก ทำให้ลูกหลานทุกคน อ่าพร้อมหรือยัง ตรงกลางตรงไหน อ่าวันนี้ก็ได้มาอ่ามา ตรงกลางก็ตรงกลางมา เอาขยับช้างมากินที่กันมา อาตามหมาจ้องไม่มุกอยู่เรียบเลยนึกว่า อารับพร ขอทุกคนรับพรอ้าว ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะอิโตทินังเปตนังปกปติ ปิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะทาง จันตุสัมปโลโควินัสตุมาเตภวันวัน อโยสุขีทีขายุภวะอภิวาทนาสีลิน ตังวุตาปจายโนจัน โลธรรมาวันตัน อายุวันโนสุขัง ภาลังเจริญเจริญเด้อลูกหลาน อ้าวที่จริงอ้าว บุญกุศลมันเกิดขึ้นกับตัวเราทุกคน
เอาให้ลูกไม่อยากลูกบัดนี้เอา
ออกเฟซออกไลน์
เอาให้ลูกไม่อยากลูกบัดนี้
ออกยูทูบไปความดีก็อยู่พวกเรานี่เลย ขอให้เกิดความคิดแก่พวกเรา เออมาเอาก็ได้มาเอาก็ได้ เออหลวงพ่อไม่อยากเป็นแพงหรอกแค่กฐิน เพราะว่าให้เป็นศรัทธา ถ้าเป็นแพงก็มันเป็นวิบากทันทีเหมือนกัน
ภัยน้ำท่วม ก็ให้ได้ปัจจัยได้กำลังใจกันทุกคนทุกคนนะครับวันนี้เขาขอประชาสัมพันธ์วันนี้ขอบคุณ พ่อช้างแม่ช้างขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่าน นะครับที่ได้มาร่วมตักบาตร
บ่ให้สิให้พ่อใหญ่ทองอย่างเดียว
เทโว
โอ้ยเนาะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
โอ้พาเจ้าคือเท่แท้ว่า
ที่พวกเราได้ตั้งใจ มาเป็นปี
จะให้พ่อทองอย่างเดียวเลย
กว่าจะได้มาทำเซลฟี่ ตักบาตรพระสงฆ์กับช้าง
เฮ้ยอยากให้สาวก็อยากให้
เป็นเกียรติประวัติของเราเป็นเกียรติประวัติของพี่น้องบ้านเรา
อยากให้พ่อทองก็อยากให้ โอ้ยเดี๋ยว
มันก็จะเป็นบุญเป็นกุศล
นี่ก็โมทนาสาธุบุญนะคะกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
พวกเราเอง
พร้อมด้วยกับ
ก็
อ่า น้องดาวและครอบครัวนะคะ
พูดไปเด้อ อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้รางวัล
โมทนาสาธุบุญทุกท่านทุกคนนะคะ
อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช้าอย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวจะรางวัลทุกตัว
สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็ขออนุญาต
ให้คนละสองล้านสองล้าน
จบการไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็
สาธุนะ
สวัสดีคร
รางวัลั
บ
วันก็
ไม่รีรอจะสร้างความสุข ดาวมงคลไม่สร้างความทุกข์สร้างความสนุกให้กับ